พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การตระเตรียมตัวเราให้พร้อมสำหรับการเสด็จกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า สัปดาห์ที่ 4 การตระเตรียมตัวเราให้พร้อมสำหรับการเสด็จกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า โดยการเป็นทาสที่สัตย์ซื่อและฉลาด วันเสาร์ อาราบิก 3 การกินดื่มอยู่กับคนเมา คือการเป็นเพื่อนกับบรรดาชาวโลกที่มัวเมากับสิ่งของฝ่ายโลก วงเล็บ1 เนื่องจากผู้เชื่อมีพระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์และจุดยืนอันบริสุทธิ์ พวกเขาจึงไม่ควรเทียมแอกกับคนที่ไม่เชื่อ เรื่องนี้ไม่เพียงแต่ต้องปรับใช้กับการสมรสและธุรกิจการค้าระหว่างผู้เชื่อกับผู้ที่ไม่เชื่อเท่านั้น แต่ยังต้องปรับใช้กับความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดสนิทสนมทุกอย่างด้วย วงเล็บ2 เราต้องหลีกหนีเสียจากราคะตัณหาแห่งคนหนุ่มๆนั้น และมุ่งแสวงหาพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่งด้วยกันกับคนทั้งหลายที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า ด้วยใจบริสุทธิ์หมดจด อาราบิก 4 ทาสที่สัตย์ซื่อและฉลาดจะได้รับบำเหน็จเป็นอำนาจมาปกครองในการมาปรากฏเป็นที่ประจักษ์ของอาณาจักร ในขณะที่ทาสชั่วจะถูกตัดขาดจากพระคริสต์ผู้สง่าราศี จากสง่าราศีแห่งอาณาจักรของพระองค์ และจากการสถิตอยู่อันสง่าราศีในอาณาจักรของพระองค์ วงเล็บ1 การถูกตัดขาดออกจากการเป็นที่ประจักษ์ของอาณาจักรคือการถูกทิ้งเข้าไปในที่มืดภายนอก ที่ซึ่งมีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน กอไก่ ที่มืดภายนอกคือที่มืดภายนอกสง่าราศีที่สว่างไสวในการปรากฏเป็นที่ประจักษ์ของอาณาจักร ขอไข่ การร้องไห้บ่งชี้ถึงความเสียใจ และการขบเคี้ยวเคี้ยวฟันบ่งชี้ถึงการปรับโทษตัวเอง วงเล็บ2 การครอบครองร่วมกับพระคริสต์เหนือบรรดาประชาชาติในอาณาจักรพันปี จะเป็นรางวัลแก่ทาสที่สัตย์ซื่อและฉลาดของพระองค์ สัปดาห์ที่ 4 วันเสาร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า 2 โครินธ์บทที่ 6 ข้อ 14 ท่านทั้งหลายจงอย่าเข้าเทียมแอกที่แตกต่างกันกับคนที่ไม่เชื่อ เพราะว่าความชอบธรรมจะมีหุ้นส่วนอะไรกับการล่วงกฎบัญญัติ หรือความสว่างจะมีการสามัคคีธรรมอะไรกับความมืด 2 ติโมเธียวบทที่ 2 ข้อ 22 ท่านจงหลีกหนีเสียจากราคะตัณหาแห่งคนหนุ่มๆนั้น และจงมุ่งแสวงหาความชอบธรรม ความเชื่อ ความรัก และสันติสุขด้วยกันกับคนทั้งหลายที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า ด้วยใจบริสุทธิ์หมดจด เราไม่ควรเป็นผู้ที่กินดื่มอยู่กับคนเมา นี่เป็นสิ่งที่ได้พัดพาไปไกล ตกต่ำไปไกลกว่าการโบยตีผู้ที่เป็นทาสด้วยกัน ท่านได้ตกต่ำเข้าไปในโลกและได้กลายเป็นผู้ที่รักโลก ชาวโลกมัวเมาและกระทั่งเสพติดสิ่งของฝ่ายโลก พวกเขาถูกทำให้มึนชาไปกับยุคปัจจุบันนี้ การกินดื่มกับพวกเขาคือการรับสุขสิ่งที่พวกเขารับสุข หากกล่าวในแง่ดีแล้ว เมื่อท่านโบยตีวิสุทธิชน ท่านก็ยังคงสนใจการดำเนินชีวิตคริสตจักรอยู่ ถ้าท่านไม่สนใจการดำเนินชีวิตคริสตจักรแล้ว ท่านก็คงไม่วิพากษ์วิจารณ์ผู้อาวุโส เนื่องจากท่านมีภาระต่อคริสตจักรมาก และสนใจการดำเนินชีวิตคริสตจักรมาก ท่านจึงวิพากษ์วิจารณ์พี่น้องชายหญิงทั้งหลาย แต่เมื่อท่านตัดสินใจที่จะลืมเกี่ยวกับคริสตจักร ไม่สนใจคริสตจักรอีก ท่านก็ได้เข้าไปสู่การรักโลก และท่านก็เป็นเพื่อนกับชาวโลกที่ถูกยุคนี้ทำให้มึนชาไป วิสุทธิชนที่รักโลกไม่มีใจที่จะสนทนาว่าผู้อาวุโสจะดีหรือไม่ดี ครั้งหนึ่งเขาอาจเคยโบยตีเพื่อนทาสด้วยกัน แต่บัดนี้เขาถูกการรับสุขฝ่ายโลกครอบงำไปแล้วอย่างสิ้นเชิง บัดนี้เขากำลังกินดื่มด้วยกันกับคนเมา เขารู้สึกรื่นเริงใจในแทบทุกวัน และน่าชื่นใจแทบทุกสุดสัปดาห์ เพราะว่าเขากำลังรับสุขความมึนชาจากสิ่งของฝ่ายโลก เลือกอ่านข่าวสาร ทาสที่เกียจคร้านซึ่งไม่สัตย์ซื่อในการมอบหมายขององค์พระผู้เป็นเจ้า มีข้ออ้างว่าองค์พระผู้เป็นเจ้ายังไม่ได้เสด็จกลับมาในทันที พระองค์เสด็จกลับมาช้า ผลลัพธ์จึงทำให้พวกเขาเริ่มปฏิบัติไม่ดีต่อผู้เชื่อด้วยกัน และมีส่วนในสิ่งของฝ่ายโลก พวกเขามีข้ออ้างว่าถ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จกลับมาตอนนี้ ทุกสิ่งก็จะได้รับการแก้ไข พวกเขาก็จะไม่มีเวลาไปรักโลก อย่างไรก็ตาม พระคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าในมัทธิวบทที่ 24 บอกเราว่า พระองค์จะไม่ยอมรับข้ออ้างประเภทนี้ ในเวลาที่พระองค์เสด็จกลับมา พระองค์จะทรงตัดขาดกับทาสที่ไม่สัตย์ซื่อของพระองค์ หรือตัดให้ขาดสะบั้น การตัดให้ขาดสะบั้นไม่ได้หมายถึงการตัดให้เป็นชิ้นๆ เมื่อเราได้รับความรอด เราก็ได้เชื่อมต่อกับพระคริสต์ผู้ได้รับการชโลมแล้ว กระทั่งหากเราอยู่ในสภาพการที่ท้อถอย องค์พระผู้เป็นเจ้าจะยังไม่ทรงตัดขาดกับเรา แต่หากเรายังคงไม่สัตย์ซื่อและเกียจคร้าน เมื่อพระองค์เสด็จกลับมา พระองค์ก็จะตัดขาดกับเราจากการเชื่อมต่อนี้ พระองค์จะตัดให้ขาดสะบั้นระหว่างเรากับพระองค์ เราจะถูกตัดขาดจากการสถิตอยู่อันสง่าราศีไปยังสถานที่ซึ่งเป็นส่วนของคนหน้าซื่อใจคด ส่วนของผู้ที่ไม่เชื่อคือการพิพากษานิรันดร์ แต่ส่วนของทาสที่เกียจคร้านคือการลงโทษชั่วคราวแห่งกาลสมัย หนทางที่จะเป็นผู้ที่สัตย์ซื่อคือการแพร่กระจายพระคำขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งเป็นอาหารแก่บรรดาผู้ที่หิวโหย ทรัพย์สมบัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าไม่เพียงรวมถึงผู้เชื่อเท่านั้น แต่ยังรวมถึงคนบาปด้วย ใครเล่าจะออกไปป้อนเลี้ยงคนที่หิวโหยและทำบาป เราทุกคนล้วนต้องกล่าวว่า ข้าพเจ้า เราต้องออกไป เราต้องทำทุกสิ่งที่เราทำได้ เพื่อแผ่ขยายพระคำของพระเจ้า ไม่เพียงเท่านั้น โดยพระเมตตาของพระองค์และผ่านพระคุณของพระองค์ เรายังต้องพยายามอย่างถึงที่สุดที่จะไม่โบยตีเพื่อนทาสด้วยกัน ซึ่งก็คือผู้เชื่อด้วยกันกับเรา อย่าได้วิพากษ์วิจารณ์หรือบ่นว่าพวกเขา อย่าได้พูดด้านลบใดๆเกี่ยวกับพวกเขา เพราะท่านไม่มีเวลาที่จะทำเรื่องนี้ ปากของท่านไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อวิพากษ์วิจารณ์ แต่เพื่อพูดออกซึ่งพระคริสต์ การวิพากษ์วิจารณ์พี่น้องก็คือการโบยตีเพื่อนทาสด้วยกัน เรื่องนี้จะทำให้เราถูกลงโทษ อีกทั้งเราไม่ควรเข้าไปในโลก เพื่อให้ตัวเองรับสุขร่วมกับผู้คนที่มึนชา มัวเมาและอยู่ฝ่ายโลก เราต้องเป็นผู้ที่มีสติสัมปชัญญะ